สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเตรียมตัวที่จะ ย้ายออกไป วัดพี่น้องคะทีมงานแดนเซอร์ก็แต่งตัวแล้วกะกำลังจะเดินทางมาเพิ่นก็สิไปถ่ายอยู่วัดกะหมู่พวกหลายคนศิลปินเพิ่นมาเพิ่นก็ไปถ่ายอยู่วัดแล้วก็มีส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลูกๆซะมากกว่าอยู่ในวง ลูกๆอยู่ในวงที่จะมา รอสวดแล้วก็ยก เดินทางไปวัดนำกันนะคะ พาไปเบิ่งทีมสายจวดก็มาแล้วนะคะ เบิ่งแต่ละคนมาเบิดแล้ว
เดี๋ยวพาดูบรรยากาศงานนะคะ ส่วนหนึ่งก็ออกไปรอที่วัดแล้วนะคะ พี่แนนนะคะ ก็มาแล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งออกไปวัดพี่น้อง ส่วนหนึ่งไปวัด น้องเพนนะคะ น้องฮอตจี้ค่ะ น้องบูมนะคะยูนะคะ แล้วก็คณะอาจารย์นักดนตรีนะคะ ก็มาแล้วนะคะ
พูดถึงวีระเทศค่ะยักแค่
เบยแฟนเพิ่นมาล่ะ อาจารย์ก็ ทีมงานอาจารย์ดนตรีนะคะ วันนี้ก็มาส่งพี่เมรี่ด้วยนะคะ วันนี้มาทุกคนเลยนะคะ ทีมงานทุกท่าน นี่ก็บรรยากาศงานอนุญาตพี่น้องเพิ่นกะมาถาที่จะ สวด ไปตอนนี้พระก็มาถึงแล้วนะคะ
เตรียมรับ
พ่อโอ๊ต
แนะนำน้ำครับ
เสียโอ๊ตก็มาถึงแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ไปงานนะคะ อยู่ที่ขอนแก่นกับบอสฮะ
มีดราม่าอะไรนะ ทำไมไม่ตอนกินเห็นจังดีเลยนะโอ๊ตยาวอะทำงานไม่เห็นมีโอ๊ตยาวเลย
เอ้ยแล้วเฮ็ดตลอดนะพี่น้องเพิ่นไปงานน้ำบอสแพ้ว
บ่สามารถแยกร่างได้แล้ว
ไปที่ร่างเขาพาลูก
เจียวก็มาแล้วนะคะ
พามาหน่อยเด้อ
ได้ล่ะ
ไปผู้เตรียมร่างเขาพาอยู่ไหน
นั่นเองค่ะผู้ใด
เออพาผู้นึงที่พาผู้นึงนั่ง
ขอหน่อยสองคน ขอคนหน่อยสองคนคนหนึ่งล้างเท้าคนหนึ่งเช็ดผ้าให้พระ ใช่ คนหนึ่ง เพิ่นมาหอดแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็เตรียมนะคะ พิธีที่จะเคลื่อนนะคะ ก็ส่วนหนึ่งก็เอาพัดลมไปไว้วัดแล้ว แล้วก็มีดอกไม้นะคะ ที่เราประดับตกแต่งนะคะ ก็คือขนไปวัดแล้วนะคะวันนี้ก็เหลือแต่นี้แล้วก็ค่อยจะออกไป
ล่างเฮ็ดให้
มาถึงแล้วนะคะ พ่อคะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุ สาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อันนี้ก็เตรียมที่จะเคลื่อนนะคะ ไปที่วัด อันนี้ทุกคนก็มาช่วยกันขนของ
อ้ายแล้ว บ่แล้ว หนูต้องรู้จักอ้าย ใส่ละบัด ให้อ้ายก็ได้จะเป็นผู้ชายแข็งแรงแม่เพราะว่าต้องย่าง
ในฮอดสี่บ่สี่ยังไม่พูดใด
ถอดตะลูปออกมาฮอด
เกือบไม่ผู้ใหญ่เนี่ย
ก็สิบ่ได้ยกเลย
พัดลมพัดลม
ลองไฟเด้อ
ก็จะเคลื่อน ศพพี่เมรี่นะคะ ไปที่วัดนะคะ บ้านดอนม่วงนะคะ
ใส่ได้บ่ล่ะตำนั่นล่ะ